สวัสดีเพื่อนที่รัก Altcoin ก็มาพบกันอีกแล้วกับการวิเคราะห์เหรียญ Altcoin จะมี สี่ ตัวนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์มีตัวของ Bitkub เอ็ก อาร์ พี บี เอ็น บี OMG ตัวแรกที่ผมจะมาพูดก็คือตัว Bitkub ตอนนี้เขาก็ได้ลงมาสวยอยู่นะครับ คือเขาลงมา เอ บี ซี ก็อาจจะจบแล้ว ผมต้องใช้คำว่าอาจจะจบแล้ว เพราะ C มัน มันเป็นไปได้ สองอย่างคืออาจจะขึ้นมาเพื่อที่จะเทสในราคา เจ็ดสิบสาม บาท แล้วก็ย่อกลับลงไปอีกเพื่อที่จะมาปิดแท่งนี้ หรือไม่ก็อาจจะขึ้นไปเลย เพราะว่าเหรียญนี้ผมก็ยังไม่ได้ว่าแน่ใจมากว่าเขาจะย่อลงมาเพื่อปิดไส้ตรงนี้หรือว่าเขาจะขึ้นไปเลย เพราะว่าพฤติกรรมของเขาก็เมื่อก่อนดูยาก หรือว่าคนไหนที่อยากจะรู้ว่าเขาจะขึ้นไปเมื่อไหร่ ผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเขาขึ้นไปอย่างแน่นอน คนไหนที่ถืออยู่ก็ทนถือไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทรงของเขาอ่ะสวย ตอนนี้ผมว่าสวยมาก แล้วเขามีโอกาสสูงนะครับ ที่โซนโซนนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เขาจะลงมา ย้ำต้องใช้คำว่ามีโอกาส เพราะว่าวันนี้ถ้าเราดูแท่งรายวันของเขา เขาก็ปิดเหนือประมาณ เจ็ดสิบ บาท ความเป็นไปได้นะครับ ที่เขาจะพุ่งขึ้นไปเลย แล้วก็มาอยู่ในโซนประมาณ เก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อย ผมว่ามีโอกาสสูง แต่เพื่อนๆก็อย่าชะล่าใจนะครับ บางครั้งมันก็อาจจะตกลงมา เพราะผมก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะขึ้นไปเลย เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดพฤติกรรมแนวๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ คือเขามีบริษัท เอ่อ ยักษ์ใหญ่ของไทยเข้ามาซื้อ เขาก็ขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ในภาพรวมของผมนะครับ เขาก็จะขึ้นไปต่อ ในราคาเหมือนเดิมนะครับ คืออาจจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไปจนถึง ไปจนถึงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ผมก็ไม่ได้แน่ใจมากว่าไปถึงไหม แต่อาจจะมีโอกาสนะครับ ถ้าเรามาดูจากการตีฟิโบ อาจจะมีโอกาส แต่ต้องดูด้วยนะครับว่า C เขาจบหรือยัง หรือตรงนี้มันก็แค่เป็นจุดของ A เนี่ยแหละปัญหาเพื่อนๆก็ต้องรอดูก็แล้วกัน ใครถือก็ทนถือไปก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว เอ็ก อาร์ พี ตัวนี้ก็ภาพรวมรายวันเขาก็ย่อลงมา ถ้าใครตีเส้น trend line ก็ย่อลงมาตามเส้น trend line ก็สวยอยู่ ถ้าเรามาดูภาพรายสี่ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆตีเส้น trend line ลงมาอีกหนึ่งครั้ง ตีคล้ายๆกับของผมก็เพื่อนๆอาจจะนับได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอาจจะลงมาอีกครั้งห้า นี่อาจจะลงนะครับ อาจจะลงได้ หรือใครจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแล้วก็คือ หนึ่ง ลง สอง แต่สมมติใครที่อยากจะเล่นสั้นรอช้อน ก็เพื่อนๆก็พิจารณาในราคาประมาณนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์ ก็รอลงมารับ หรือคนไหนที่อยากจะรอช้อนจริงๆก็อดทนรอหน่อย คือราคา ศูนย์จุดเก้าหกหนึ่งศูนย์ รอไปเลยโซนนี้ เขามีโอกาสลงมาเยอะมาก โอเคนะครับ สำหรับว่าเออนะ แล้วรู้ได้ไงว่าจะลงมาก็ ผมตีผมดูจากเว็บและก็ดูจากฟิโบนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไป บี เอ็น บี ตัวนี้ผมก็จะไม่ตีฟิโบ เพราะ บางครั้งตีฟิโบมันไม่ช่วยอะไรเลยตัวนี้ ก็เพื่อนๆเล่นตีเส้น trend line เส้นเดิมนะครับ ก็อาจจะขยับมาสักนิดตอนแรกอยู่นี้ ตอนนี้ก็ขยับลงมาสักนิดนึง แล้วก็ ปรับดูภาพรวม ลองตีฟิโบดูนะครับ ตีแบบคร่าวๆนะครับ ก็เขามาติดแนวต้านที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ก็รอเขาย่อมาในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดู อาจจะลงมาโซนนี้อีกครั้งแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ หรือใครที่อยากจะเล่นตามเส้น trend line ที่ผมตีไว้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ อาจจะรอลงมารับในโซนโซนนี้ เขามีโอกาสสูงที่เขาจะลงมา เพื่อที่จะปรับฐานให้สวยกว่าเดิม ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว โอ เอ็ม จี เสียทรงมากเลยตัวนี้ผมก็ผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ คิดไว้แล้วว่าเออนะเขาก็คงจะลงมาปรับฐาน นี่ผมก็บอกว่าเออห้ามหลุด ผมก็เขียนตั้งไว้เลยว่าห้ามหลุด ถ้าหลุดก็ ต้องทำใจ ก็ลงมาปรับฐาน แต่ถ้าเราดูนะครับ ภาพรวมของเขา ถ้าผมนับผมนับหนึ่งสอง แต่ ไอ้เรื่องนับวิมันผมว่ามันไม่สำคัญหรอกครับ แต่ว่า ถ้าเราดูการที่เขาย่อลงมาแบบนี้ บ่งบอกว่า รอบนี้ เขาจะขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเขาขึ้นไป เดี๋ยวผมขอลองตีฟิโบดูนะครับ เขาย่อมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแลบลงมา คนไหนที่อยากจะช้อนอีกไม้หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ใครช้อนโซนโซนนี้แล้วก็ผมว่าไม่เป็นไร รอมาอีกหนึ่งไม้ก็ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ ก็รอรอหาจังหวะซื้อกันดูนะครับ การตีฟิโบมันไม่ได้ช่วยวัดอะไรมากมายนะครับ แค่แค่เราได้มากะว่าเออเขาจะลงประมาณนี้ แต่ถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือโซนประมาณ เก้าจุดแปด ดอลลาร์ เป็นแนวรับที่สำ- สำคัญมากเลยนะครับ ดูนะครับ พอลงมาปุ๊บ เขาขึ้นไปเด้ง เด้งขึ้นไป แล้วเขาก็ไม่ย่อลง ลงมาเลยนะครับ ถ้าเรามาดู เดี๋ยวผมขอซูมให้ดู เขาไม่ย่อลงมาเลยนะครับ โซนโซนนี้ แต่สมมติถ้าใครที่อยากจะเล่นผมว่าเล่นได้นะครับ คนที่เล่นสั้นก็อยู่ในโซนโซนนี้ แต่ห้ามหลุดประมาณ แปดจุดแปดเจ็ด ถ้าหลุดก็มารับโซนโซนนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ เจ็ดจุดสอง หรืออาจจะต่ำกว่านี้สักนิดนึง ก็เพื่อนๆลองปรับ ราคากันดู ในสำหรับภาพรวมของผมแล้ว ถ้าเขากลับตัวขึ้นไปราคาเดิมนะครับ ก็อยู่ในโซน ยี่สิบ กว่าดอลลาร์ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือหนึ่งเว็บหนึ่ง ส่วน ส่วนส่วนนี้คือเว็บสองย่อยของเขา ตอนนี้เขาจะขึ้นสาม ก็ใครที่คิดจะเล่นผมว่า ซื้อในโซนราคานี้ก็ได้ ราคา เก้าจุดเก้าจุดแปด ดอลลาร์ แล้วรออย่างเดียวรอสัญญาณ ถึงย่อลงมาไม่หลุด เจ็ดจุดสี่ ดอลลาร์ ก็เพื่อนๆสามารถรอได้ แต่สมมุติหลุดลงมาต่ำกว่า เจ็ด ดอลลาร์ ก็เพื่อนๆ stop loss เลยก็ได้ เพราะว่าไม่สวยแล้ว เป้าของผม ผมก็ยังมองว่า ประมาณนะครับ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ ไปจนถึง ห้าสิบ กว่าดอลลาร์เลยนะครับ ตัว โอ เอ็ม จี ตัวนี้ก็รอสัญญาณ สักนิดให้เขาปรับฐานให้สวยกว่านี้ ผมว่า ใครคิดจะเล่นเล่นได้ แต่ รอให้เขาปรับฐานให้ดีกว่านี้ครับ เพื่อนๆ คนที่จะเล่นสั้นถือยาวผมว่ารอก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย